ร่วมเช็คอินโดย Mitsubishi New Pajero Sport
รูปแบบใหม่ของเรานี่ก็สนุกดีนะแต่ว่าเรามัน แหมมันใช้ร่างกายหักโหมไปหรือเปล่าเนี่ยเช็คอินเช็คเอาท์กันซะจนแบบโอ้โหนี่อิ่มจนจุกแล้วยังจะต้องเดิน
แก่แล้วด้วยเนี่ย
กระเป๋าตังค์หายเลยฮะคุณเดินก็ไม่ได้มีรีรอเลยอ่ะ
โอ้โหเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ก็เห็นว่าบอกว่าอิ่มมากใช่ไหมเดี๋ยวพาเดินเล่นย่อยอาหารละกันที่นี่เลยค่ะโครงการบ้านสีลมนะคะที่นี่เนี่ยเขาต้องบอกว่าบรรยากาศจะแตกต่างกับตรงสีลมข้างนอกมันจะวุ่นวายใช่ไหมแต่ว่าข้างในเนี่ยนะคะเขาจะเป็นแบบสไตล์แบบ
เออ อืม อ่า ดีเลย อืม
colonial สบายๆ คอนเซ็ปต์ของบ้านสีลมนะคะเขาก็จะเป็น Art Cuisine and Music นะคะอย่างส่วนที่เราสองคนอยู่นะคะก็เป็นส่วนของ Art คือการแสดงงานศิลปะนะคะจากศิลปินอิสระทั่วประเทศค่ะ
ศิลปะเนี่ยแปลตามพจนานุกรมคือความงามที่มนุษย์สร้างขึ้นนะฮะ
โอ
วิธีการเสพศิลปะนั้นง่ายมากแค่มองไปที่มันแล้วถามตัวเราว่าเราได้ความรู้สึกอะไรที่เกิดขึ้นจากมันแล้วเพลิดเพลินไปกับความรู้สึกนั้น
้ คือ ไปดูกัน ค่ะ
อย่างในภาพนี้เราจะเห็นเหมือนเป็นชาวนาเนี่ยกำลังยื้อยุดกับเหมือนควายพยศ
ต้องแบบ
เห็นไหมอารมณ์ของสีเนี่ย
ก็จะแบบว่าสีแดงแบบว่าดูแบบ
ถูกต้อง
โหดร้ายนิดนึงว่ะ
นี่ ที่ร้านนี้นะฮะก็จะเป็นร้านที่ขายของแต่งบ้านที่นำเข้ามาจากประเทศอินโดนีเซีย
อ๋อ
เยอะแยะมากมายไปหมดไม่ว่าจะเป็นภาชนะหรือของประดับตกแต่งเฟอร์นิเจอร์กรอบกระจก
อืม ค่ะ
และแม้แต่อะไรบางอย่างซึ่งไม่รู้จะเรียกมันว่าอะไรนะครับคือพูดง่ายๆเป็นของแต่งบ้านสวยๆเนี่ยคุณผู้ชมสามารถมาหาชมกันได้เลย
เยอะ <laughs> เออ
Ah,
โอ้โหไหนใครบ่นว่าอิ่มเนี่ยมานั่งทานเค้กอยู่คนเดียว
คุณครับผมกำลังกินในหน้าที่อยู่
โอ้โห
วันนี้มีเรื่องต้องบอกคุณผู้ชมอยู่เรื่อยๆฮะและนี่ก็คือช่วงใหม่อีกช่วงหนึ่ง
ค่ะ
Check in Love นะฮะ
โอ้
Check in Love เนี่ยจะเป็นการไปชิมของอร่อยที่เป็นของหวาน
อื
ขนมหวานของกินเล่นที่มีชื่อเสียงในย่านนั้นๆนี่เลย
ม ค่ะ โอ้
เรามากันที่ร้าน Chocolate Tales ซึ่งที่นี่เนี่ย เรื่องช็อกโกแลตเนี่ยเขาเชี่ยวชาญชำนาญเวทมาก
จริงเหรอแต่ว่าดีนะเพราะว่า
นี่
เหมือนเขาใช้ช็อกโกแลตทุกอย่างคุณภาพมาจากเบลเยียมหมดเลยใช่ไหม
ถูกแนะนำเมนูเลยที่ผมกำลังชิมอยู่นี้นะฮะ
อืม
นี่คือช็อกโกแลตฝัด แป้งเค้กก็จะนุ่มๆนะฮะ
อืม
แล้วก็ข้างบนเนี่ยช็อกโกแลตเนี่ยออกรสขมนิดๆกินแล้วก็เข้ากันมีวิปครีมนะเสิร์ฟอยู่ข้างจานนะ
อืม แล้วของจอยนะคะคือช็อกโกแลตลาวาค่ะหน้าตาก็อาจจะไม่เหมือนที่อื่นเนาะตรงนี้ที่อื่นคือเขาจะแบบว่าไหลเยิ้มออกมาอันนี้คือเขาจะบอกว่าเนื้อเขานุ่มมาก
อืม อืม
แล้วช็อกโกแลตนะคะจะรสชาติแบบเข้มข้นสุดๆอะอร่อยมาก
อืมอืมอืม
แล้วก็ทานกับไอศครีมวานิลาค่ะมันจะเข้ากันอยู่แล้วแล้วก็วิปครีมนิดนึงอร่อยมาก
อืม
อ่า
หนึ่งสองสามนับหนึ่งสองสามนี่มันคนแก่ชัดๆนะ
<laughs> ใช่
เช็คอินก่อนนี่เลย โอเค
ไหน
บอกทางคุณผู้ชมดีกว่าฮะจะได้มาเช็คอินแบบเรานะฮะที่ร้าน
ค่ะ
Chocolate Tales เนี่ยนะฮะอยู่ในซอยสีลมซอย7ฮะแล้วเลี้ยวซ้ายประมาณ100 เมตรฮะคุณผู้ชมจะเจอร้าน Chocolate Tales นะฮะ
ซอยอะไรนะ4 หรือ 7นะ
ซอย7สิซอย4ให้มากลางคืน
จะบอกว่าก่อนที่เราจะปิดรายการนะคะเราจะพาคุณผู้ชมมาที่ย่านช้อปปิ้งชื่อดังของชาวสีลมเขาค่ะนั่นคือตลาดละลายซับ
ฮะ โอ้โห นั่นแหละฮะเราจะปิดรายการไปในบรรยากาศของการละลายซับช้อปปิ้งกันเลยทีเดียวเดี๋ยวตลาดวายนะเราสองก็จะได้ไปใช้เงินกันบ้างแต่บอกได้เลยนะฮะคอนเซปต์ของปี
ค่ะ ค่ะ จริงจริงจริง
2555 Preawpakth เช็คอินนะครับเช็คเรื่องกินอินเรื่องเที่ยวแชร์เรื่องเปรี้ยว
ค่ะ
Preawpakth เช็คอินครับ
โอ้โหวันนี้หมดเวลาแล้วเราสองคนลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สัปดาห์หน้าตามไปเช็คอินกันต่อที่อโศกที่ล้อมรอบไปด้วยของอร่อยนานาชนิด พร้อมบินไปช้อปปิ้งกันต่อในบรรยากาศเมืองนอกที่เทอร์มินอล21ห้ามพลาดเลยละค่ะ